ย้ายมาที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ครับ
จังหวัดมุกดาหารนี่ก็ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับทหารพรานสนธิกำลังตรวจยึดไม้พยุงเตรียมส่งข้ามโขงไปประเทศเพื่อนบ้าน
อื้อฮือข่าวนี้
ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับทหารพรานกองกำลังที่2107นะครับสนธิกำลังกับหน่วยความมั่นคงในพื้นที่โอ้โหไปกันมืดๆจีเลยเบาไกลเห็นบ่
ครับ อื้อฮือ
ดูในจอนะฮะ
แย่งไฟฉายไปเลย
ตรวจยึดไม้พยุงจำนวน135ท่อน ทับเหลี่ยมนี่นะครับ
ครับ
พร้อมด้วยเรือเล็กติดเครื่องยนต์หนึ่งลำคาดว่าเตรียมส่งข้ามโขงไปประเทศสปป.ลาวส่วนผู้ต้องหาลบหนีไปได้ครับโตนน้ำบ้อง
อื้อฮือ ไวแต่ตัวไวตัวท่านเลย <chuckles>
เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม
ครับ
2563 ครับภายใต้อำนวยการของพลตรี สวราชแสงผลครับ ผู้บังคับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับพันเอกบุญศิลป์ภาคกลางผู้บังคับการควบคุมที่1นะครับพันเอกพิทักษ์พลชูศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่
ครับผม
22 นะครับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่
ครับ
21 กรมทหารพรานที่ 22 โดยพันโทรณชัยศรีชนะ
ครับ
นะครับรองผบ.ร้อยเพิ่นนะครับแล้วก็ฝ่ายเสนาธิการทางกลยุทธ์นะครับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งตัว
ครับ
บ่าวไก่ บอกว่าจะมีการลักลอบไม้พยุงส่งไปประเทศเพื่อนบ้าน
โอ้
ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่บ้านทรงเปลือยตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ครับผม
จึงได้สั่งการให้ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 2107 ประสานกับหน่วยตำรวจตระเวนชายแดน
ครับ
ที่ 234 นะครับสถานีเรือมุกดาหาร
ครับ
กองร้อยตชดที่ 234 หน่วยป้องกันป่าที่ม.หอหีบ.1คำปลาไหลและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับ
ครับ
นำกำลังครับประชุมวางแผนการ ตรวจจับนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวมีเรือตรวจการพลังลมก็คือแอร์โบ๊ทนี่นะครับออกตรวจการเลยเพื่อป้องกันการกระทำความผิดตามแนวชายแดนนะครับ
ครับผม ครับ
กระทั่งเรือตรวจการพร้อมเจ้าหน้าที่ครับพ่อเรือน้อยๆนี่นะเขาเรียกว่าเรือห่างนะติดเครื่องจอดอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณบ้านทรงเปื่อยซึ่งมีชายต้องสงสัยกำลังแบกของลงเรือป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ดิ เจ้าหน้าที่จึงได้ขับเรือตรวจการพลังล่มนี่นะครับหรือว่าแอร์โบ๊ทนี่แล้วก็แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องแบบเพื่อนนี่นะครับ
ครับ ครับ
ทำการตรวจสอบครับเมื่อสองคนนี่เห็นเจ้าหน้าที่ครับซียูเฮ็ดหยังล่ะพ่อเพิ่นว่าโอ้ยมาแล้วตัวเดียวสั่นโตนจุดจัดจุดจัดแลนหลบหนีไปในความมืดนะครับ
ครับ
จากนั้นครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้เข้าไปตรวจสอบพบว่ามีไม้พยุงนี่นะครับที่พี่น้องเห็นในขณะนี้นะ วางอยู่ในเรือดังกล่าวจึงได้ร่วมกันทำการตรวจยึดได้จำนวน135ท่อน
อื้อฮือ
นี่นะ เขาเป็นท่อนเป็นเหลี่ยมนะ
ครับ เก็บเต็มรถกระบะเลย
ของกลางมาที่ นะครับฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 2107 บ้านบุ่งอุทัยตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารทำการตรวจนับอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ตรงตามจำนวนที่แจ้งนะครับ
ครับ
จึงได้เป็นนำของกลางดังกล่าวนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารเพื่อทำการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับผม
นี่ก็คือข่าวจากทางด้าน
อืม
กองกำลังทหารพราน
ครับโอ้เต็มรถกระบะเลยเนาะ
น อกจากจะทำหน้าที่ในการที่เขาเรียกว่าตรวจความมั่นคงตามแนวชายแดนก็ยังมีอำนาจหน้าที่ในการจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมาย
ครับ ครับผม
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร 085-647-1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้